คือแถวบ้านผมนะครับ แถว เขาเรียกอะไรวะโรงแรมริเวอร์ซิตี้โรงแรมริเวอร์ซิตี้นะครับ อยู่ตรงนี้แล้วก็ซอยบ้านผมอยู่นี้แล้วก็ พอดีผมเล่นเกมแล้วก็ <laughs> เกมผมดับ ไฟร้านเน็ตดับ ผมก็เลยเดือดร้อนนะครับ ก็เลยออกมาดู <laughs> พอดีเห็นไฟไหม้นะครับ แถวบ้านไฟไหม้สายไฟนะครับ เห็นไหมครับ ลุกปุบๆเลยบรรดาไทยมุงนะครับ ไทยมุงเพียบเลยนะครับ มีลาวด้วย มีจีนด้วย แถวมุกเราก็มีเวียดนามอีก <laughs> จะฮาไปไหนวะกู ดับเว้ยดับดับกูจะได้เล่นเกม ดับเลยเยี่ยม โหยังไม่ดับอีก อีกครั้งหนึงเองโอ้โห โหเหมือนสับสนวุ่นวายครับเหมือนไหม้ครั้งใหญ่ครับแต่ว่าสายไฟไหมครับสายไฟระยงระยางเพียบเลย จัดไปพระเอก เยี่ยม ฮู้ อยากจีบอีก ดับเร็วๆจะได้77คาดว่าเหตุการณ์คงจะคลี่คลายนะครับบรรดาไทยมุงก็ สลายตัวนะครับผมอ๋อยมุกดาหารขอรายงาน ข่าวเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย